สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแบมจะมาให้เทคนิคในการจำศัพท์ขั้นเทพนะคะ วันนี้ที่จะพูดถึงนี้เป็นขั้นเทพจริงๆ เพราะว่าเทคนิคนี้ครูแบมเอามาจากท่านอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังษีนะคะ อาจารย์บัณฑิตเนี่ยได้มาสอนเทคนิคการจำศัพท์ตรงนี้ใน English Boot Camp ของครูแบมคราวที่แล้วนะคะ อาจารย์สอนว่าตอนที่อาจารย์ฝึกภาษาต่างประเทศอีก 5-6 ภาษาเนี่ยอาจารย์ก็ใช้เทคนิคนี้ในการฝึกนะคะ เทคนิคนี้เรียกว่า link and lock นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ให้ฟังว่า link and lock คืออะไรนะคะ link ก็คือการเชื่อมใช่ไหมคะ การเชื่อมก็คือการหาคำอะไรมาอยู่ตรงกลางระหว่างคำศัพท์คำนั้นกับคำแปลอย่างเช่นนะคะ สมมุติว่าเราไปเจอคำว่า instead instead I N S T E A D instead instead เนี่ยมันแปลว่าแทนที่ แต่ถ้าเราจำว่า instead แทนที่ instead แทนที่อย่างเงี้ยกลับไปเดี๋ยวก็ลืมแล้ว เพราะว่าจริงๆคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราต้องรู้เนี่ยมีอีกเป็นร้อยเป็นพันคำใช่ไหมคะ แล้วทีนี้จะทำยังไงให้เราจำได้ แล้วก็หาคำมาลิงก์ตรงกลาง แล้วก็คิดให้มันเป็นสถานการณ์แบบสนุกสนุกตลกตลกอย่างเช่น สมมุติครูแบมอยากจะจำคำนี้ instead แทนที่ เอ๊ะจะทำยังไงดีครูแบมก็นึก สมมุติว่าเราจะไปกินข้าว คือหิวข้าวมากตอนนี้ จะไปกินข้าวพอไปร้านข้าวแล้วเขาบอกข้าวหมด ข้าวหมดเหรอ โอเค งั้นฉันกินสเต็กแทนแล้วกัน โอเค งั้นกินสเต็กแทนแล้วกัน กินสเต็กแทนข้าว กินสเต็กแทน แล้วก็ลิงก์ใช่ป่ะ กินสเต็กแทน ลิงก์เสร็จเราก็ต้องล็อก ล็อกก็คือการจำอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็หลับตาจำ กินสเต็กแทนข้าว อ๋อ กินสเต็กแทนข้าว กินสเต็ก กินสเต็ก instead instead มันก็เลยแปลว่าแทน เอ้ย แทนที่นะคะ instead แทน กินสเต็กแทนข้าวอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราจำได้ง่ายขึ้น อีกหน่อยเวลาเราไปเจอคำว่า instead เราก็นึกถึงตอนเราไปกินข้าวแล้วแบบไม่มีข้าวอ๋อกินสเต็กอะไรอย่างเงี้ย มันก็จำได้ง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้นี่คือเทคนิคในการ link and lock แล้วมันก็เป็นการจำแบบสนุกด้วยอ่ะ ไม่ใช่ท่องจำโอ้ยเครียดไม่เอานะคะ คอนเซ็ปต์ครูแบมคือเรียนสนุก เรียนสนุก เรียนง่ายๆ และใช้ได้จริงนะคะ โอเค ตอนนี้กำลังจะออก audio book อีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นผลงานชิ้นใหม่ต่อจากชุดพูดอังกฤษได้ไม่ต้องไปต่างประเทศ ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาเรื่องคำศัพท์ให้คนไทยโดยใช้เทคนิคนี้นะคะ ใครที่ได้ดูวิดีโอนี้แล้วลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดู แล้วก็ได้คำศัพท์เพิ่มมากขึ้น อาจจะเข้ามาแชร์ในคอมเมนต์หรือว่าส่งมาทาง inbox ก็ได้นะคะ คุณก็จะได้มีส่วนร่วมในการทำ audio book ชุดนี้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่เร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ